เพื่อนๆคนที่ยังใช้ถังบำบัดน้ำเสียแบบเดิมๆอยู่เช็คดูให้ดีนะครับว่าถังบำบัดที่เราใช้อยู่ครับถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าครับในปัจจุบันการจัดการน้ำเสียที่ไม่ได้มาตรฐานจะส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมทั้งสุขภาพของประชาชนและก็ความเป็นอยู่ของสัตว์น้ำในระบบนิเวศมากขึ้นครับทางกระทรวงมหาดไทยจึงได้ออกกฎหมายใหม่ครับในการบำบัดน้ำเสียของอาคารที่พักอาศัยเพื่อควบคุมการปล่อยน้ำเสียครับจากรูปแบบเดิมจะประกอบด้วยหนึ่งเกลอะหนึ่งกรองประสิทธิภาพการบำบัดต่ำครับส่วนกฎหมายใหม่เองเนี่ยจะต้องประกอบด้วยสามเกลอะหนึ่งกรองจะทำให้มีประสิทธิภาพการบำบัดสูงขึ้นครับวันนี้จะพาไปดูถังบำบัดน้ำเสียของ DOS Titan ครับเป็นนวัตกรรมถังบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียได้ดียิ่งขึ้นครับโดยจะมีส่วนเกลอะที่ทำหน้าที่รับของเสียจากในบ้านโดยตรงครับสามารถกักของแข็งที่ปนมากับน้ำเสียตกตะกอนลงด้านล่างได้สามส่วนครับแล้วก็เป็นส่วนกรองหนึ่งส่วนครับถังรุ่นนี้ครับใช้วัสดุคุณภาพสูงในการผลิตครับทั้งยังมีการตรวจสอบแล้วก็ใช้งานจริงผ่านการทดสอบอ้างอิงมาตรฐานมก สองเก้าหกสอง สองห้าหกสอง ครับทดสอบด้วยวิธีสูญญากาศแรงดันกดทับความต้านทานแรงดึงและความแข็งแรงของผนังแบ่งส่วนในถังบำบัดมั่นใจได้เลยครับว่าแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับและในกระบวนการการผลิตถังบำบัดยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถังบำบัด DOS จึงได้รับเครื่องหมาย ไอ เอส ซี ซี เป็นเจ้าแรกเลยครับและที่ชอบสุดก็คือ Special Feature ของเขาครับเป็นระบบท่องูไม่มีบ่าถังมีครีบรอบตัวถังทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในทำให้บริเวณด้านล่างเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้อย่างแข็งแรงครับและที่สำคัญครับมีประสิทธิภาพในการบำบัดเหนือกว่าครับเพราะฉะนั้นสำหรับบ้านไหนนะครับที่กำลังมองหาถังบำบัดที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับถูกใจทั้งเรื่องประสิทธิภาพและก็ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับพี่วิแนะนำ DOS Titan ครับตอบโจทย์แน่นอนครับไปลองใช้กันดูครับ